ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผมอีกเช่นเคยครับช่องสั่งจีแนลนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย ดีแทค นะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมดแปดตัวนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและเน็ตของ ดีแทค นะครับก็จะมีทั้งรหัสตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่นะครับที่สามารถใช้งานได้อยู่นะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาครับไปรับชมเน็ต ดีแทค ตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับเน็ต ดีแทค ตัวที่หนึ่งกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน ห้าห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน แปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกนะครับระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่แปดสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สี่ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน แปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับ
ตัวที่ห้านะครับ
ที่ห้ากดดอก
จันสองสองสอง จัน สองเก้าสี่สี่เหลี่ยม
ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับ
ตัวที่หกครับ เน็ตตัวที่หกกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งหนึ่งห้าสี่เหลี่ยม
ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับ
เน็ตตัวที่เจ็ดนะครับ เน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่เหลี่ยม
ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกนะครับระยะการใช้งานนานสามสิบวันนะครับ
ตัวสุดท้ายครับเน็ตตัวที่แปดนะครับเน็ตตัวที่แปดกดดอกจันสามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม
ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับก็ครบไปทั้งแปดตัวแปดรหัสแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครให้ครบดูทุกตัวทุกรหัสนะครับ เพื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ กดติดตามคลิปครั้งต่อไปนะครับ